ช่วงนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมก็ ก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าแบบจริงๆมันไม่ใช่เหนื่อยอะไรขนาดนั้นแต่คือหนูรู้สึกว่าเหมือนมันเหนื่อยกับการที่เราต้อง handle ทั้งแบบเรื่องมาที่มหาลัยแล้วก็เรื่องที่ทำงาน get ป่ะเหมือนแบบว่า ที่มหาลัยอ่ะเขาไม่ค่อยเข้าใจอ่ะคนหนูก็งงมากเลยอ่ะคือเหมือนแบบปีเนี้ยหนูลงวิชาวิชาหนึ่งที่มันต้องไปเรียนที่คณะวิจิตรใช่ปะ แล้วทีเนี้ยตอนที่เรียนในห้องอ่ะอาจารย์เขาก็ดูแบบ ปกติดูแบบน่ารักอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออเราก็ happy ในการเรียนเพราะว่าเราอ่ะชอบแบบศิลปะแล้วไงแล้วแบบได้เรียนอะไรเกี่ยวกับศิลปะแล้วก็แบบอินกับมันอะไรอย่างงี้แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบหนูก็ส่งลาไปว่าแบบเออหนูจะลาวันนี้นะคะแบบต้องไปทำงานอะไรอย่างงี้เขาก็เลยบอกว่าแบบ เอิมต้องมีใบอนุญาตจาก advisor ด้วยถึงจะแบบอนุญาตให้ลาแบบคาบหน้าให้เอาใบมาด้วยนะอะไรอย่างงี้หนูก็แบบ ตั้งแต่แบบลามาไม่เคยแบบว่าต้องมีใบจาก advisor อะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เป็นอะไรที่แปลกมากก็เลยแบบว่าโอเคไม่เป็นไร ก็เลยแบบพิมพ์เมลไปหา advisor ว่าแบบอาจารย์คะคือแบบว่าช่วยแบบว่าทำลาให้หน่อยได้ไหมว่าแบบแบบอนุญาตให้หนูลาหน่อยได้ไหมเพราะว่าแบบต้องไปส่งให้อาจารย์อีกคนนึงเขาก็บอกว่าแบบเออถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลไออาจารย์ก็ไม่ให้ลานะคะอะไรเงี้ยก็แบบ โอ้เรื่องเยอะมากแม่ก็เลยแบบโอเคก็เลยทักไปหาพี่คนนึงที่แบบว่า เป็นเหมือนแบบคนคอยดูแลพวกนักศึกษาพวกเราเนี่ยแหละ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าแบบเออเดี๋ยวจะส่งฟอร์มให้นะแต่ว่าก็ไม่ไม่ยืนยันนะว่าแบบอาจารย์จะแบบเซ็นให้ว่าจะให้ลาก็เลยแบบ ปวดหัวมากกับการแบบไปทำงานรอบนั้นเพราะว่ารู้สึกว่า มันลายากเกินไปมุยอะไรแบบเนี้ยเออคือหนูรู้สึกว่าแบบคือคือเราก็เครียดกับงานที่เราต้องทำใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องเครียดกับแบบมหาลัยที่ลาไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยคือแบบว่าทำไมแบบ มันยากจังอะไรเงี้ย <laughs> เราออกให้มันจบเออหนูก็เลยแบบก็คือสุดท้ายหนูก็แบบไปสู้ฟันชีวิตมาแล้วก็ได้ใบนั้นมาซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าถ้าหนูลาครั้งต่อไปอ่ะมันจะแบบมันจะได้ไหมอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดว่า มีงานอะไรหนูอดไปก็คือรู้เลยทุกคนว่าอาจารย์ไม่ให้หนูลาค่ะ ต้องให้ เอ อาร์ ทำเรื่องให้คือปกติพี่อาร์เขาก็จะแบบทำใบลามาให้แล้วก็ให้เราส่งไปใช่ปะ แล้วหนูก็ส่งปกติแต่เหมือนอาจารย์คนนี้เขาแบบอาจจะแบบว่า อยากได้จาก advisor ด้วยอะไรอย่างงี้มั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ที่ปรึกษาอืม เรียนมหาลัยไหนจะได้ไปที่นั่น <laughs> เออมหาลัยรัฐแห่งหนึ่งนะเชียงใหม่ ก็จริงๆมหาลัยรัฐที่เชียงใหม่ก็มีไม่กี่มหาลัยเนาะ โอ้ยเออจริงหนูก็เลยแบบปรึกษากับแบบเพื่อนๆน่ะถามนี้นี่ถามปิ๊งถามทุกคนก็คือไม่ได้มีใครมีปัญหามีแต่หนูที่มีปัญหาในเรื่องการลา เธอต้องคุยกับ advisor เออคือหนูอะไปคุยกับเขามาแล้วเพราะว่าตอนปีสามเนี่ยที่หนูบอกทุกคนว่าแบบหนูไปปรึกษาเขาเรื่องว่าจะลงวิชาอะไรบ้างเขาก็ดูเข้าใจเรานะแต่แบบพอถึงเวลาจริงอะ อะไรไม่รู้ไม่รู้งงมากแบบก็เลยทักไปหาเพื่อนแบบเพื่อนสนิทเราที่คณะว่าแบบแกเอาไงดีเพื่อนเพื่อนก็แบบโอ้ยแบบอาจารย์เยอะมาก <laughs> อาจารย์เยอะเกินอะไรเงี้ย จะเรียนคณะอะไรนะ คณะบอกได้ไหมคณะสังคม อย่าหาเรียนนะทุกคน <laughs> อะไรก็ไม่รู้คือแบบว่าหนูรู้สึกว่าถ้าหนูไปเรียนคณะอื่นมันคงจะง่ายกว่าเนี้ยคือคณะที่หนูเรียนอะภาคไทยอะก็ไม่ได้ยากเท่าเนี้ยเก็ตปะเหมือนแบบ เพื่อนหนูเขาสนิทกับคนที่เรียนภาคไทยแล้วเขาก็บอกว่าแบบภาคไทยอะเรียนชิลมากแต่ภาคเราอะคือแบบเรียนหนักมากแบบ ยากเกินไปอะทุกคนคือเหมือนเพื่อนหนูอะ แบบว่าคนนึงใช่ไหมเขาลงเรียนวิชาหนึ่งคือมันเป็นวิชาที่หนูต้องลงแหละแต่ปีหนูยังไม่ได้ลงหนูอาจจะลงปีหน้าแล้วเพื่อนก็บอกว่าไอ้วิชาเนี้ย มันจะมีสอบทั้งหมดสี่ครั้งถ้าแกไม่ผ่านรอบแรกแกก็ต้องสอบจนกว่าจะผ่านรอบแรกถึงจะได้สอบแบบ รอบอื่นอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า ถ้าไม่ผ่าน test หนึ่งก็จะไปสอบ test สองไม่ได้แล้วแกก็ต้องสอบ test หนึ่งอยู่งั้นจนกว่าจะผ่านหนูก็เลยแบบ ไอ้ สวยแล้ว ปรากฏว่าอาจารย์ดูแล้วเออดีเลยอาจารย์ควรจะมาดูไลฟ์แล้วจะได้รู้ว่าหนูรู้สึกยังไงควรจะต้องรู้นะเออคือแบบว่าตั้งแต่หนูแบบลามาหนูก็ไม่คิดว่าแบบจะยากขนาดนี้แล้วหนูก็เล่าให้น้องๆในวงฟังไงน้องๆก็เลยแบบ น้องๆก็เลยกลายเป็นว่ากลัวมหาลัย <laughs> แบบพันก็เลยบอกว่าแบบมันต้องยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอ้มหาลัยไม่ยากนิดนึง จริงโหไม่ไหวอันนี้แบบจะเป็นเรื่องมันเล่าให้ทุกคนฟังคือแบบช่วงเนี้ยหนูเจอกับปัญหาอะไรเงี้ยเยอะมากแบบ งงอะ แต่ว่าถ้าเราผ่านไปได้เราก็จะเก่งขึ้นไงทุกคน <laughs> อาจารย์เป็นแอนตี้เปล่าเออใช่แต่คือหนูเจออย่างเงี้ยทุกปีทุกปีทุกปีใช่ป่ะแบบ ในแต่ละปีหนึ่งก็จะมีคนนึงที่ไม่เข้าใจปีสองก็จะมีคนนึงที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ จะเป็นดวงที่จะต้องเจอสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่กับคนกับแต่กับตอนปีหนึ่งคือเขาแบบ คือเขาไม่ได้บอกว่าให้บาขอใบจาก advisor ใช่ไหมแต่เขาแค่ไม่ติ๊กว่าหนูลาให้อะแบบว่าหนูส่งใบลาใช่ไหมเขาก็บอกว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องส่งมาเพราะว่ามันเป็น your choice แล้วเขาก็ไม่ติ๊กว่าลาให้อะไรเงี้ย ปีชงหรือเปล่าไม่ชงนะปีชงผ่านมาแล้ว <laughs> แต่ก็ นั่นแหละทุกคน หนูคิดว่าถ้ารอบหน้ามันมีปัญหามากอีกหนูก็คงจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ต้องซื้อของกินมาฝากอาจารย์ละเธอ อันนั้นคือสิ่งที่แบบ จะหนูจะทำเป็นอย่างสุดท้าย <laughs> หนูแค่รู้สึกก็แบบเรื่องอะไรแบบนี้มันแบบว่า ต้อง handle ให้ได้ <laughs> จริงทุกปีต้องมีอาจารย์แปลกๆอย่างน้อยคนนึงเออใช่ปะ แปลกอยู่เด้อแต่เหมือนแบบคณะหนูอะเขาเป็น feel แบบว่าทุกคนเข้าใจ feel ไหมคณะสังคมก็คือแบบว่าจะเป็นแบบนักอนุรักษ์นิยมประมาณหนึ่งอะเพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างมีความแบบ หัวโบราณในบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วพอเราแบบพอเราเป็นอันนี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบไม่ get ไม่เข้าใจไม่ get ไม่เข้าใจอะไรประมาณนั้น เออ หนูก็เลยคิดว่าแบบ ถ้าเรามาเล่าให้แฟนคลับฟังใช่ป่ะแล้วแฟนคลับเราที่แบบ อาจจะแบบเรียนคณะเดียวกับหนูอาจจะช่วยหนูได้ ก็คือจัดการ <laughs> การมันเลยค่ะ <laughs> จัดการเลยค่ะพี่พี่ เออก็คือคราวหน้าก็คือไงกราบอาจารย์ให้หนูลาเถอะ ช่วงใกล้สอบยิ่งลายาเออใช่หนูก็เลยคิดว่าแบบอย่าอย่าให้มีงานแบบคือหนูว่าภาวนาให้มันมีงานเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไม่ใช่งานงานแบบ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์อะวันพุธก็ยังได้เพราะวันพุธมันหยุดใช่ไหมล่ะแต่แบบวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ไม่ได้เลย เธอดูแคนแคนนะโอ้แคนนี่แม่ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาไอ้นี่นะคือหนูแค่คิดว่าแบบ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำตามงานได้ก็คือโอเคละแม่ วะก็คือก็คิดว่าตามงานได้อะก็น่าจะโอเคประมาณนั้น ไม่มีรุ่นพี่หรอกแฟนคลับมันจะมีแต่เด็กเช่นเราอยู่มอต้น จริงเหรอคะ <laughs> สมัยเรียนพี่ก็ลาบ่อยลาไปตาม บี เอ็น เค เออใช่แต่เหมือนแบบของหนูอะมันมันยากตรงที่ว่าหนูเรียนเรียนอินเตอร์ใช่ปะแล้วคนอะที่เรียนมันก็ไม่ได้เยอะไงมันก็มีประมาณแบบ สิบห้าสิบหกคนวันเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคนนึงที่ขาดไปอะมันก็จะแบบสังเกตได้ง่ายไงแต่ถ้าเกิดว่าแบบภาคไทยอย่างงี้ใช่ปะที่มันจะแบบคนเยอะๆนั่งกันแบบ โอ้โหเต็มไปหมดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหายไปคนนึงมันก็จะดูไม่ออกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้คือหนูหายไปปุ๊บรู้เลย เออคณะวิทยาเออทุกคนหนูคิดว่าทุกคณะน่าจะลายาก แต่หนูคิดว่าแบบเออคณะแบบ แมสคอมหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบเข้าใจเราหรือเปล่า ก็เป็นได้แต่ว่าตอนตอนที่หนู สอบมันไม่มีมันมันคือ mass comm มันไม่มีอินเตอร์ทุกคนหนูก็เลยสอบไม่ได้ ซิ่วมาไงดี ก็ทุกวันนี้ก็มีความคิดนั้นอยู่นะแต่ว่า แม่ก็บอกว่าให้สู้ต่อไป <laughs> เออวันนั้นน่ะหนูอะ จอดรถที่คณะไม่ได้ใช่ปะแบบเคยเป็นปัญหาที่เราทุกคนฟังว่าแบบมันจอดตรงฟุตบาทไม่ได้แล้วเสร็จปุ๊บ หนูอะขาขากลับอะเออหนูก็จอดรถอยู่ตรงฟุตบาทใช่ไหมหนูก็เห็นแฟนคลับเราที่แบบเรียนที่คณะ ที่ที่แบบว่าชอบมาคุยเรื่องแบบว่าเขาซิ่วแล้วเขาก็ไปเรียนอีกคณะหนึ่งอะอยู่ดีหนูก็เจอเขาหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย แสดงว่าแบบเชียงใหม่มันแคบมากแบบเราสามารถเจอแฟนคลับได้เออ <laughs> หนูเจอแฟนคลับจริงเขาแบบขับมอเตอร์ไซค์อะ ทุกท่านจริงๆอะหนูอะเตรียมเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังเยอะมากเลยนะหนูลืม <laughs> ขอคิดก่อน มันมีอีกเรื่องนึงที่เตรียมมา จำไม่ได้แล้ว เออแต่หนูเห็นเพื่อนๆแบบที่ไปญี่ปุ่นเขาไปญี่ปุ่นกันแล้วใช่ไหมหนูอยากไปมากเลยทุกคนคือแบบว่า ตอนเนี้ยมันยังเขาประเทศญี่ปุ่นเขายังไม่แบบเปิดรับให้แบบไปเข้าไปเที่ยวใช่ไหมต้องเป็นแบบว่าเข้าไปทำงานถึงจะไปได้ซึ่งหนูอ่ะ ก็คือไม่ได้ไปทำงานไงหนูก็เลยแบบ เข้าประเทศเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะตอนนี้แต่หนูอยากไปมากเลยอ่ะใครก็ได้จ้างงานหนูไปญี่ปุ่นที เราเจอแฟนคลับเราเขาทักหรือเราไปทักเขาไม่คือหนูอยู่ในรถแล้วเขาก็แบบขับมอเตอร์ไซค์อยู่ไงก็เลยไม่ทักทายคือความจริงแล้วหนูอะรู้สึกว่า ไม่อยากทักใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครทักเราคิดว่าแบบช่วงเวลาส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ แค่แบบเออเห็นว่านี่คือเขาก็คือจบอะไรประมาณนั้น ไม่รู้ไงบางคนแบบ ไม่ได้แต่งหน้าไม่พร้อมอะไรเงี้ยเออเราจะแบบ ไปทักเขาก็จะแบบมันก็จะแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะ <laughs> อยากเห็นพี่ทันไปญี่ปุ่นเออใช่ไหม ถ้าปีหน้าไปญี่ปุ่นได้นะถ้าปีหน้ามีอีกหนูจะหนูต้องหนูจะไปให้ได้เลยหนูอยากไปญี่ปุ่นมากแม่คือแบบหนูเห็นเขาไปกันใช่หนูรู้สึกว่าแบบ <gasps> อยากไปด้วยอ่ะอยากไปทำไมไม่มีเรา